ชีวิตมันเป็นยังไงลูกหืมกิลเบิร์ตอ่ะเล่ามาสิ หืม ชีวิตมันเป็นยังไง มันรันทดขนาดนั้นเลยเหรอลูกหืม นอนตะแกรงไฟนะหืม นอนตะแกรงไอ้เตาเตาฟืนนะเป็นไงลูก หนูเป็นอะไร โอ้ มันเศร้า ชีวิตมันเศร้าขนาดนั้นเลยเหรอครับ ชีวิตมันเศร้าเหรอลูกอ่ะเล่าให้แม่ฟังสิ มันเศร้ายังไงหืม ชีวิตมันเศร้ายังไงเนาะ ได้กินขนมหน่อยไป ข้างหลังกินขนมเด้อ อืม อืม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  อืมเพิ่นกอดลูกเพิ่นเอ้า อืม อืมอีเหมียวน้อยอีเหมียวน้อยไปดิไปไล่อีเหมียวน้อยจี้ไปเร็ว อันนี้อันนี้พ่อก็ยังซื้อมาอยู่เนาะ อืม นี่กัญชาแมวเนี่ย พ่อก็ซื้อมาของเราก็มีเยอะแยะก็ไม่ถามกันก่อนก็ไปซื้อมา ปลูกตั้งเยอะตั้งแยะ เขาก็หาสรรหามาให้แมวเขา ยังไม่เอาเล่น เขาก็จะบดมาอย่างนี้นะ เอาไปเอาไปเล่นไป เนี่ยก็สบายอีกแล้วล่ะ อืม ลุมกันละทีนี้ลุมกัญชาแมว มันไม่เอาให้ไหม